สวัสดีครับเพื่อนๆชาวสามก๊กมิลเลนเนียม 6 ตัวละครนะครับ วันนี้ ผมลุงภูก็มีคลิปดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะนำคลิปที่หลายๆคนอาจจะรู้แล้วล่ะนะครับ แต่ก็อีกหลายๆคนนะครับ ก็อาจจะยังไม่รู้นะครับ วิธีการที่จะหาเงินนะครับ หา cash เข้าตัวเองนะครับ แล้วก็ขายของผ่าน cash นะครับ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ที่ เป็นเรื่องที่หลายๆคนนะครับ บางครั้งนะครับ มี cash ที่จะซื้อของนะครับ พูดง่ายๆก็มี point นั่นแหละครับ ซื้อของนะครับ ก็พูดนะครับ ก็สามารถที่จะ ขายได้นะครับ ก็คือนี่นะครับ ก็คือสถานีผู้กล้าค้าขายนะครับคุณนะครับ เพื่อนๆนี่ครับสถานีผู้กล้าค้าขาย เราก็จะสามารถที่จะขายของในพวกนี้นะครับ ให้กลาย มาเป็น cash ได้นะครับ ก็คือนะครับ ให้กลายมาเป็นพวกนี้ได้นะครับ ก็คือของทุกอย่างเนี่ยเราสามารถตั้งขายได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด นะชุดเนี่ยนะชุด นะครับ เราก็ว่าเราจะขายเป็น cash เท่าไหร่นะครับ สมมุติว่าเพื่อนหลายๆคนนะครับ ที่มีของจะขายนะครับ ที่มีของจะขายนะครับ หรือแม้แต่ทหารนะครับ ก็สามารถขายได้เช่นเดียวกันนะครับ เพื่อนก็ดูเอาก็แล้วกันนะครับ เพื่อนก็ขายได้เช่นเดียวกันนะครับ ว่าเพื่อนอยากจะขายอะไรนะครับ ก็สามารถใส่เข้าไปนะครับ สมมุติว่าวันนี้นะครับ ผมจะลองนะครับ เอาตัวนี้ใส่เข้าไปให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ นกยุงแดงสะอื้นนะครับ เคล็ดวิชานะครับ ของจอมเวท 85 นะครับ 1 วันนะครับ 50 หมื่น 50 หมื่นก็คือ 500,000 นะครับ เพื่อนๆ <laughs> ค่อนข้างที่จะแพงหน่อยนะครับ 500,000 นะครับ ไว้ให้เพื่อนดึงนะครับ คนไหนที่อยากจะได้ cash เพื่อนนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนดึงนะครับ ทำนองนี้นะครับ ก็ลองตั้งกันดูนะครับ ก็สมมติว่า ผมจะตั้งเป็น100 cash นะครับ100นะครับ100 cash แล้วก็ตั้งยืนยันนะครับปุ๊บก็จะขึ้นมานะครับใช้ cash นะครับ100 ขึ้นแผงนะครับกำจัดวง กำจัดนะครับ วันวางแผง 1 วันข้าววางแผงนะครับ 500,000 นะครับเราก็ กดไปเลยนะครับ ยืนยัน ปั๊บนะครับของก็จะหายไปแล้วนะครับ เราก็มาดูตรงที่ item ดีกว่านะครับไล่ดู เห็นไหมฮะวันนี้อันนี้คือผม ลองขายไปอันหนึ่งนะครับ ขายไป2อันแล้วล่ะนะครับ ตอนนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ ผมลองตั้งเล่นๆไปนะครับ แล้วก็เลยทำคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชุดก็จะมี อันนี้ก็เพื่อนก็ใส่เอานะครับ พวกชุดพวกอะไรต่างๆนะครับ ก็จะขึ้นมาในหมวดชุดนะครับ ชุดหนึ่งพวกหมวกเกราะรองเท้าเครื่องประดับนะครับ อันนี้ชุดที่2พวกปลอกแขนเสื้อคลุมเสื้อในอาวุธก็เช่นเดียวกันนะครับ แล้วแต่เพื่อนจะใส่เข้าไปนะครับ เราก็จะแล้วแต่เพื่อนจะใส่เข้าไปนะครับ ช่องแต่งตัวแม้แต่น่าจะหลายๆอย่างนะครับ <laughs> ผ กันนะครับ การค้าขายของข้านะครับก็ดูเอาอันนี้นะครับเราก็ เวลาจะซื้อนะครับเพื่อนๆจะซื้อนะครับถ้าเราขายไม่ออกนะครับของก็จะหมดเวลาใน1วันแต่ถ้าเราจะซื้อนะครับเราจะซื้อผมก็จะเอาอีกตัวหนึ่งมาซื้อดูนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ สถานีนะครับแล้วก็มาหาดูนะครับ แล้วก็มาหาดูนะครับ ว่ามีใคร ขายอะไรไหม ดูช่องนี่ มีมาตรงนี้ เราจะซื้อนะครับเราก็กดซื้อมันจะขึ้นมาบอกนะครับขึ้นมาบอกแล้วก็ซื้อเลย ปึ๊บ นี่ครับก็จะมาตรงช่องนี้นะครับเราก็กดรับนะครับ กดรับ จำนวนเงินที่ต้องการถอน 100ได้เลย อ๋อคลิกขวาเอานะครับอันนี้หมายถึง cash ที่เราจะนั่นนะครับเราคลิกขวามันจะขึ้นไปในคลังให้ นะครับคลิกขึ้นไปในคลังให้คือตัวนี้นะครับเพื่อนๆ ก็ตามนี้กันแล้วกันนะครับก็ นำคลิปเกี่ยวกับการที่จะขายของนะครับให้กลายเป็น cash นะครับแล้วก็ นะครับพูดง่ายๆก็คืออาจจะเอา cash ซื้อของเพื่อนทำนองนี้นะครับเพื่อนๆนะก็ฝากคลิปไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนนะครับขอบคุณเพื่อนมากๆนะครับที่ติดตามรับชมกันขอบคุณมากๆสวัสดีครับ